คนนี้คือแมคโดนัลล์ตรงนิมมานใช่ไหมเส้นนิมมานตรงเนี้ยนะคะแต่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไม่ไกลจากลามานุยลามานุยโฮสเทลกับมานิเฟสโกนิมมานห้าใช่ไหมตรงเนี้ยเราไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงใช่ไหมก็จะถึงนิมมานห้าเราจะเห็นบรรยากาศแบบฝรั่งแบบนี้เหมือนกันนะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราไปแถวท่าแพ ก็จะเป็นแบบแนวแบบวัดเก่าๆวัดลอยเคราะห์วัดพระสิงห์อะไรเงี้ยนะฮะวัดอออะไรอะสวยๆอะเยอะแยะวัดหมื่นล้านทางไปเส้นราชดำเนินอะทุกคนจ๋าแต่ถ้าตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้มีที่นี่ที่หนึ่งนะฮะที่เป็นแมคโดนัลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ฮะทุกคนจ๋าดูสิ เลิศเลิศไหม นี่ค่ะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยฮะนิมมานทุกคนเดี๋ยววันนิมมานนู่นนี่นั่นเดินไปตรงสี่แยกเมย่าก็เลี้ยวไปก็จะเป็นลาเบลนุยเฮาส์โฮสเทลก็จะไปมอชอประตูด้านหน้าแต่เมื่อเช้าเราไปประตูด้านหลังทุกคนอยากจะบอกว่าเอ้ยเวลามาเชียงใหม่จะต้องนึกถึงแบบแต่ท่าแพท่าแพประตูเชียงใหม่ประตูช้างเผือกก็มาทะลุนี่เลยฮะทะลุเอ่อย่านนิมมานย่านเมย่านะฮะมชงมชดอยสุเทพทุกคนจ๋าฮันถึงบอกว่าเหมือนกับเป็นสองเมืองนะภูเอ่อเชียงใหม่เนี่ยเห็นไหมเมื่อเช้าเรายังมาภูเก็ตเลยภูเก็ตลายครามอาหารอร่อยก็มาดังอยู่ที่ประตูเชียงใหม่หลังประตูมชอร่อยทุกเมนูจริงๆทุกคนอร่อยมากเมนูแบบว่าทรงโปรดของรอห้าก็มาโผล่ที่นี่ขนมจีนน้ำยาแล้วก็เอ่อเอ่อน้ำพริกกะปิทุกคนอ่ะรีบพูดเวลาจะหมดทุกคน นี่ฮะมานูเฟสเตอร์เดินตรงไปซอยห้าซอยธนาคารไทยพาณิชย์นี่ฮะก็จะถึงมานูเฟสโตคาเฟ่ที่แบบว่าฝรั่งเยอะมากเมนูปังปังปังอร่อยมากเราไปมาแล้วทุกคนจัดแต่เรายังไม่เข้าไปนะเพราะว่าต้องไปลุกเมมที่ลามานุยลาเบลนุยเฮาส์เพื่อจะไปถ่ายอีจ้าสุกี้เย็นนี้ฮะเย็นนี้ก็จะไปแซบกันที่สุกี้ อีจ้า นะคะสุกี้ที่แบบอยู่ใกล้กับลาเบลนุยทางไปมอชอรสมากปังมากดังมากที่กรุงเทพทั่วไทยทุกคนมันจะตัดแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าอยู่ที่นิมมานจ้ะทุกคน